สวัสดีครับทุกคน ผมนโยจากเพจ ฟิชชิ่งสตอรี่ นะครับ วันนี้นะครับอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ไปเที่ยวงานนี่เลยครับ Thailand Fishing Expo นะครับ ครั้งที่ เก้า นะครับ จัดกันครั้งที่ เก้า แล้ว ในงานนี้ก็จะมีห้างร้านอุปกรณ์ตกปลาชั้นนำจากทั่วประเทศเลยนะครับ มาแสดงสินค้ามาลดราคานะครับ มีทั้งกิจกรรมให้เล่นแจกอุปกรณ์ตกปลาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็ฝากนี่นะครับบูธ Bison นะครับ นี่นะครับ มีคันตัวใหม่มาด้วยนะครับ แล้วก็รอกนะครับ Bison Blue นะครับ สวยมากนะครับ ลองไปดูกันได้นะครับ อาจจะมีสินค้าอีกมากมายนะครับ ที่บูธ Bison นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วันที่ สอง ถึงวันที่ ห้า มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ ถ้าไปก็อย่าลืมแวะที่บูธ Bison นะครับ เพราะอุปกรณ์ Bison นะครับ ไปแล้วก็จะได้ปลาอย่างนี้ครับ นี่สดๆร้อนๆเลยนะครับ ไม่ใช่ตัวเดียวด้วยครับ นี่อีกตัวครับผม <laughs> สุดยอดนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ วันที่สองถึงวันที่ห้ามิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ อย่าลืมไปกันเยอะๆนะครับผม เจอครับ